บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง ประกาศด้วยความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม กาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้าและ ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่ห้า ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้าและ ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่าธรรมบัญญัติทั้งสิ้นนั้นสรุปได้เป็นคำเดียวคือว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่ถ้าท่านกัดและกินเนื้อกันและกัน จงระวังให้ดีเกรงว่าจะย่อยยับไปตามๆกัน ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุข ความอดกลั้นใจความปราณีความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ ได้เอาเนื้อหนังกับความอยากและตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าถือตัวอย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉาริษยากันเลย คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้า เรามักจะมุ่งความสนใจไปที่เรื่องผลของพระวิญญาณ ซึ่งควรสำแดงออกมาจากชีวิตของผู้เชื่อในพระเยซู แต่สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการสังเกตว่าผลของพระวิญญาณนั้นตรงกันข้ามกับการงานของเนื้อหนังอย่างไรนะครับเปาโลได้อธิบายว่าการงานของเนื้อหนังคือการล่วงประเวณีการโสโครกการลามก การนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากัน การโกรธกัน การใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันการแตกก๊อกกัน การอิจฉากันการเมาเหล้าการเล่นเป็นพาลเกเรและการอื่นๆในทำนองนี้อีก คุณผู้ฟังครับเมื่อเราได้เปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับผลของพระวิญญาณก็จะเห็นถึงคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับให้เราได้สังเกตธรรมชาติแห่งการทำลายในการงานของเนื้อหนังซึ่งรวมถึง ความล้มเหลวด้านจิตวิญญาณ คุณธรรมและความสัมพันธ์นะครับ เปรียบเทียบกับผลของพระวิญญาณที่มีลักษณะที่เสริมสร้างชีวิต ซึ่งมีความสำคัญต่อการที่ผู้เชื่อจะเป็นพยานต่อโลกนี้ ในขณะที่การงานทั้งสิ้นของเนื้อหนังนั้นได้ละเมิดกฎบัญญัติของโมเสส แต่เปาโลได้กล่าวถึงผลของพระวิญญาณว่าเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย คุณผู้ฟังครับ ศิษยาภิบาลหนุ่มคนหนึ่ง เขาได้อธิษฐานทุกๆเช้าทูลขอให้พระเจ้าใช้เขาในวันนั้นให้เป็นพระพรสำหรับใครสักคนนะครับ บ่อยครั้งที่เขาดีใจเมื่อเหตุการณ์เช่นนั้นได้เกิดขึ้น และวันหนึ่งในช่วงพักของงานอีกงานหนึ่งที่เขาได้ทำ เขานั่งรับแสงแดดอยู่กับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ที่ถามเขาเรื่องพระเยซู ศิษยาภิบาลคนนี้ได้ตอบคำถามของชายคนนี้ด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่มีเสียงดังหรือการโต้เถียงกันนะครับ ศิษยาภิบาลบอกว่าเขาได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พูดคุยแบบสบายๆ ที่ทั้งเกิดผลและสำแดงความรักด้วย เขายังได้เพื่อนใหม่อีกด้วย เป็นผู้ที่หิวกระหาย อยากจะเรียนรู้และรู้จักพระเจ้ามากขึ้น คุณผู้ฟังครับ การยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการบอกผู้อื่นเกี่ยวกับพระเยซูนะครับ พระองค์ทรงตรัสบอกเหล่าสาวกว่าท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเรานะครับ ผลของพระวิญญาณคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตนนะครับ การดำเนินชีวิตภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณ อย่างที่ศิษยาภิบาลผู้นี้ทำ เป็นสิ่งที่เปโตรได้แนะนำไว้ว่า จงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเสมอ เพื่อท่านจะสามารถตอบทุกคนที่ถามท่านว่า ท่านมีความหวังใจเช่นนี้ด้วยเหตุผลประการใด แต่จงตอบด้วยใจสุภาพและด้วยความนับถือ คุณผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าเราจะต้องทนทุกข์เพราะการเชื่อในพระคริสต์ แต่คำพูดของเราก็สามารถแสดงให้โลกเห็นว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรา แล้วการดำเนินชีวิตของเราก็จะชักนำผู้อื่นให้มาหาพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า วิธีการสื่อสารของคุณเป็นแบบใดเมื่อคุณบอกผู้อื่นถึงเรื่องของพระเยซู และการยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำทำให้คุณพูดอย่างเกิดผลมากขึ้นได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขณะที่ข้าพระองค์พูดเรื่องพระเยซูให้ผู้อื่นได้ฟัง ข้าพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดนำข้าพระองค์ให้พูดด้วยความรักของพระองค์ด้วยเถิด เพื่อที่จะนำคนเหล่านั้นให้กลับใจมาหาพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ขอพระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นานให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ขอ พระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นาน ให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์